ฮะ เนี่ยฉัน ฉันอยู่ที่ไหนนี่ แต่มันมืดแจงวะเหมือนไฟจะตามเลย น่าจะใช่ อืม สงสัยกูฝันมั้งไม่ไม่รู้จักมั้ง
แน่นอนค่ะฉันไม่ได้หรอก แม่ค่ะ ช่วยหนูหน่อยค่ะ
ฮะ ใครวะ ลองรู้ว่ามันต้องอยู่ในทางซ้ายแน่นอน เฮ้ย มันหายไปไหน ขวา ขวาแน่นอนต้องไปขวา เฮ้ย หายไปไหนอีกครั้ง แน่นอนมันแอบเนียนแน่นอนเลยกู เออเราโลกเดียวแน่นอน หากูกูกลัวหนีเว้ย มันมันต้องอยู่ฉัน
แกไม่รอฉันใช่ไหม หันมาเลย
ฉันไม่ทำแกหรอกคิริเบนดี้ เอาส้นตีนกูไปแดกไหมไอ้ร่างฉัน
โอ้ยเจ็บ โอ้ย นี่ฉันเป็นโรคเลยเหรอ แกก็ไม่รอดฉันหรอก
แกเป็นร่างผู้หญิงแต่ฉันก็ทำร้ายแกได้แหละ
รอดไปก็ไม่หรอก
ฉันต้องหนีแล้วไม่ต้องสนใจ
แกรอดฉันไม่ได้หรอกนี่ ขี้เหร่ลูกที่ห้า หนีฉันไปไหนเนี่ยแกไม่รอดหรอกมานี่
เดี๋ยวนะทำไมฉันโดนหยุด ไม่นะ no ไม่นะไม่
หนีฉันไม่ได้หรอกนะคิริ
น้อยแก
โอ้ยเจ็บขาจังเลยเนี่ย แกเป็นผู้ชายที่หล่อมากเลยนะคิริ
อย่าเลยคิดเป็นดี้อย่าเลย
งั้นแก ไม่สนใจฉันแล้วก็ แกต้องตายไปซะเลย
อ้า